ครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำลำบะนายนะครับวันนี้ทางสโมสรตำรวจน้ำลำบะนายจัดที่มีการจัดงานพิธีมงคลสมรสขึ้นนะครับวันนี้เป็นแบบประเพณีไทยนะครับเดี๋ยวพิธีแรกก็คือพิธีสงฆ์ ผู้บ่าวสาวก็จะได้ทำบุญร่วมชาติกับบาตรลูกขันทำกุศลด้วยกันพระสงฆ์จะเดินมาทางสัจวัตรนะฮะพอเดินผ่านวันนี้นะครับแล้วก็จะเข้าไปห้องพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็วันนี้เชิญทุกท่านเข้าห้องพิธีสงฆ์กันนะครับไปฟังพระเจริญพุทธมนต์กันจะได้บุญได้กุศลกันนะครับอ่าตอนนี้ก็มีกาแฟโอวัลตินขนมเค้กอยู่ทางด้านนี้นะครับรับประทานได้เลยครับอ่าท่านที่เพิ่งเข้ามาครับเชิญครับกาแฟโอวัลตินขนมเค้ก เชิญรับประทานได้เลยครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับเชิญครับ เรียนเชิญครับเข้ามาได้เลยครับกาแฟโอวัลตินขนมเค้ก อีกสักครู่นะครับพระสงฆ์จะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ วางแล้วปล่อยเลยครับ สองมือด้วยความนอบน้อม คุณพ่อแม่คู่ภาษาแม่ข้างหลังนี้ครับญาตินั่งทางนี้ครับ ตอนนี้เราก็จะได้ภาพนะครับคู่บ่าวสาวประเคนถวายน้ำชา เชิญครับยังมีที่ว่างครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สโมสรตำรวจน้ำลำบะนายนะครับวันนี้วันดีเป็นสีวันเป็นวันมงคลฤกษ์มงคลชัย วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันประกอบพิธีมงคลสมรสให้แก่คู่บ่าวสาวเจ้าบ่าวของเราก็คือน้องเคนะครับเจ้าสาวคือน้องบีมนะครับพิธีมงคลสมรสวันนี้เป็นแบบประเพณีไทยนะครับเริ่มต้นด้วยพิธีสงฆ์คู่บ่าวสาวก็จะได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำกุศลร่วมกันพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็จะเจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติพรเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและทุกท่านนะครับเอาละครับณบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ขอเริ่มพิธีสงฆ์ครับลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาวที่โต๊ะหมู่ครับกราบพร้อมกันช้าๆสวยๆ และกุมมือกันจับเทียนต่อเทียนชนวน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ฟังช่างภาพนะครับช่างภาพจะจัดมุมให้สวย สบายๆนะครับมีแต่ญาติๆพี่ๆน้องๆนะครับไปจากไหนก็ตั้ง
ซ้ายค่ะ ด่านซ้าย
ด่านซ้าย จังหวัดเลยอำเภอด่านซ้าย สาวเลยยังรออายุอาสุเพลง เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนญาติไปไหน
ย่างขาย่างทำย่างขา
ก็สาวแล้วอ่านเลยไม่ได้เต้นเลยไม่ได้เต้น เป็นเทคนิคช่างภาพจะไม่ไม่ทางจะมอง อีกครั้งนะสามครั้งกลับช้าๆเนิบๆ และประเคน ขันน้ำมนต์และพานสายสิญจน์ นั่งข้างสาวเลย ตอนนี้ผู้บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วนะครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปจากวัดสุกรครับที่มีเมตตาเดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและคณะเจ้าภาพทุกท่านเนื่องด้วยเป็นวันประกอบพิธีงานมงคลสมรสครับขอเชิญทุกท่านพนมมือครับ ตั้งใจเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลและสดับรับฟังพระพุทธมนต์ครับ สาธุอิมินาสักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
ขอค้างไว้มองกล้องทีนะอ่ะเขามีแต่จานเลยจ้ะ ปั๊บมองกล้อง ยิ้ม
เชิญคู่บ่าวสาว ยกข้าวขึ้นถวายพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชา ยกข้าวขึ้นตามนี้ สูงๆช่างภาพจะได้ถ่ายให้ ต่อด้วยประเคนถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและภัตตาหารแก่พระสงฆ์ ครับเรามากราบลาพระพร้อมกันนะครับพนมมือครับ พนมมือครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ คู่บ่าวสาวครับ ยืนรอพระข้างนอกเลยครับ เสร็จพิธีแล้วครับทุกท่านครับ เข้าก่อนตามอัธยาศัยข้างนอกเลยครับกาแฟโรตีขนม ตอนนี้เสร็จพิธีสงฆ์แล้วนะครับผู้บ่าวสาวก็ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันทำบุญร่วมกันเสร็จแล้วนะครับพระคุณเจ้าและเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ประสิทธิ์ประสาทพรเป็นสิริมงคลแก่ผู้บ่าวสาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านพนมมือส่งพระครับ